ซาร่ามีโปจัดเต็มอย่างนี้รอบคันนะคะดาวเพียงแค่39,000บาทเท่านั้นสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับซาร่าเช่นเคยนะคะวันนี้ซาร่าเตรียมรถที่จะส่งมอบให้ลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้าปัจเจร่โสปอร์ตตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวปัจเจโร่ี T p พ u s นะคะราคารถอยู่ที่1,384,000าา สำหรับสีปกตินะคะสีขาวเพิ่มอีก15,000บาทเป็น139900นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ซาร่าจัดโปรอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะตอนนี้ซาร่ามีโปรจัดเต็มอย่างนี้รอบคันนะคะรวมทั้งเปลี่ยนแบบให้ด้วยดาวเพียงแค่39,000บาทเท่านั้นไม่มีเก็บเพิ่มนะคะซื้อได้ทุกอาชีพเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าซาราแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะชิ้นแรกนะคะตัวนี้ตัวอักษรปเจโรวสปอร์ตตัวนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเงินหรือสีดำนะคะเอาที่ตามใจคุณลูกค้าชอบได้เลยค่ะชิ้นที่2ตัวนี้นะคะชุดแต่งเกิร์ตนะคะเป็นของสปอร์ตไลเดอร์นะคะชุดแต่งตัวนี้มีทั้งหมด8เวอร์ชันนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะตามมาด้วยด้านข้างนะคะตัวนี้ คิวล้อนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าเลือกเป็นสีตัดกับตัวรถก็ได้นะคะแล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะตามมาด้วยตัวนี้นะคะจุดเด่นของเราเลยตัวนี้ซาลาเปลี่ยนแบกให้นะคะเป็นขอบ20นิ้วคุณลูกค้าสามารถเลือกรายได้นะคะไม่มีเก็บเงินเพิ่มเลยค่ะตาม,มาด้วยด้านข้างนะคะตัวนี้เป็นกาบข้างนะคะเพิ่มความแข็งแรงความแร่งให้กับรถทำให้รถดูสปอร์ตและใหญ่ขึ้นนะคะ แถมฟรีให้ค่ะตามมาด้วยด้านข้างนะคะตัวนี้ครอบมือเปิดเป็นสีดำนะคะทำให้การใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เป็นรอยนะคะยืนระยะเวลาการใช้งานตามมาด้วยด้านข้างนะคะสเกิร์ตท้ายรถนะคะของ s p o r ์ตไรเดมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นท่อเหลี่ยมท่อกลมหรือท่อคู่นะคะคลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ตามวดดูักอนท้ายรถนะคะประตอสปอร์ตตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกติดหรือไม่ติดก็ได้ถ้าแถมก็สละแถมให้ซีค่ะตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะออกแบบมาจากโรงงานนะคะใช้งานง่ายนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ มด้วยภายในตรงด้านกลางนะคะจะมีจอกลางมากับตัวรถให้นะคะคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับสาย h d m l นะคะดู YouTube ได้ขณะการเดินทางนะคะทำให้สะดวกเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นนะคะ,ะที่ด้านหน้านะคะเบอหนังสีดำเป็นบ่อไฟฟ้านะคะปรับได้8ทิศทางหน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะมีคุยคอนโทรลและพพดเดิร์ชปเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมลาลัยได้เลย ปุ่มสตาร์ทนะคะกดปุ่มสตาร์ทที่ตัวรถไม่ต้องใช้กุญแจไขที่คอพวงมาลัยง่ายในการใช้งานนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า3,9900กับสิ่งที่ซาลามอบให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจติดต่อผ่านซาลาได้นะคะ099 283 3888ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าขาย ขายขอออนไลน์พนักง,งานบริษัทนะคะกู้ร่วมได้นะคะคนค้ำไม่เช็คแบ็กล i s บริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะเวลาทําสัญญาถ้าสนใจโทรหาหาสลา,าได้เลยนะคะเดี๋ยวสลา,าขอไปดูรถให้คุณลูกค้าต่อก,ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ